สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะสบายดีกันสุผู้สุคนคือเก่าเนาะพี่น้องมาพบกับเกดอีกแล้วนะในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษกันในคือเก่าละค่ะในคลิปนี้เกดก็จะให้เพื่อนๆชมบรรยากาศการเดินทางหลังจากกลับจากเลิกงานที่เมื่อวันที่ 9 ที่ผ่านมาที่หิมะตกหนักนะคะที่ในคลิปที่แล้วเกดถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันที่เราต้องใช้โซ่ใส่ล้อนะคะเพื่อให้เดินทางขึ้นเนินได้นะคะ นี่เป็นวันเดียวกันค่ะแต่นี่คือตอนขากลับจากทำงานนะคะเขาก็ไถสโนว์ออกจากถนนไปเยอะแล้วเราก็เดินทางได้สะดวกขึ้นแต่ว่าก็ยังต้องระมัดระวังอยู่นะคะเพราะว่าก็ยังมีสโนว์อยู่บนท้องถนนอยู่นะคะก็ยังทำให้ถนนลื่นอยู่ค่ะเราต้องขับด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างมากนะคะ นี่เกดก็ให้คุณลุงเพื่อนร่วมงานเป็นคนช่วยขับให้นะคะเพราะว่าเกดไม่แน่ใจว่าสภาพถนนจะเป็นยังไงนะคะก็เลยให้เขาขับให้ค่ะ มองไปทางไหนก็ขาวโพลนไปหมดนะคะเพื่อนๆ อเมริกามีด้วยกันอยู่4ฤดูนะคะก็ได้แก่ฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูหนาว ในฤดูหนาวเนี่ยจะเริ่มหนาวมากที่สุดก็จะเป็นเดือน ธันวาคมมกราคมแล้วก็กุมภาพันธ์นะคะ3เดือนนี้จะหนาวจัดมากแล้วอากาศจะเริ่มดีขึ้นในเดือนมีนาคม แล้วก็คือในเดือนนั้นก็จะเป็นฤดูใบไม้ผลินะคะจะเริ่มฤดูใบไม้ผลิแต่อากาศก็ยังคงหนาวเย็นอยู่เมษายนในบางปีก็ยังคงมีหิมะตกนะคะอย่างเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วปีนี้นี่แหละนะคะที่ผ่านมาก็ยังมีหิมะตกลงมานะคะก็ยังคงอากาศยังคงเย็นนะคะแล้วก็จะเริ่มอุ่นขึ้นจริงๆนี่จะเป็นเดือนพฤษภาคมนะคะเราสามารถทำการปลูกพืชผักได้นะคะแล้วก็ฤดูร้อนก็จะเป็นเดือนมิถุนายน กรกฎาคมแล้วก็สิงหาคมนี่คือฤดูร้อนนะคะ พอเริ่มเข้าสู่เดือนกันยายนอากาศก็จะเริ่มเย็นลงนะคะเพราะว่าเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง ก็เนี่ยแหละค่ะในปีหนึ่งเนี่ยเราจะมีฤดูร้อนที่ร้อนสุดๆอยู่แค่ไม่กี่เดือนนะคะ ก็ทำการปลูกผักนะคะปลูกพืชได้ก็อยู่ในระหว่างนั้นนะคะหลังจากนั้นแล้วก็อย่างที่เกดเคยทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะว่าสภาพอากาศที่นี่เป็นยังไง อาคารหลังใหญ่ที่อยู่ข้างถนนที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คืออาคารที่เขาใช้สำหรับเก็บเกลือของกรมทางหลวงที่เขาใช้โรยบนท้องถนนในช่วงฤดูหนาวลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆ ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นในตัวเมืองบลูมสเบิร์กนะคะ ช่วงนี้เขาก็ประดับตกแต่งต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสนะคะเพื่อนๆ เย็นนี้การจราจรค่อนข้างโล่งนะคะ ไม่ค่อยมีรถสักเท่าไหร่ค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่ามีหิมะตกนะคะ ผู้คนก็ไม่ค่อยออกมากันสักเท่าไหร่ ตามร้านรวงต่างๆเขาก็ประดับตกแต่งนะคะเพื่อนๆ ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสเทศกาลแห่งความสุขนะคะ บลูมสเบิร์กเป็นเมืองหนึ่งที่อยู่ใน list ของเมืองท่องเที่ยวของรัฐเพนซิลเวเนีย ซึ่งเมืองนี้ยังคงอนุรักษ์อาคารที่มีรูปแบบสถาปัตยกรรมในสมัยเก่าเอาไว้ได้อย่างดี เป็นที่ดึงดูดให้ผู้คนได้แวะเวียนมาเยี่ยมชมอยู่ตลอดนะคะ Family Store ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือเขาขายของมือสองนะคะ เป็นของที่พวกเรา นำไปบริจาคของที่พวกเราไม่ใช้นะคะ อะไรที่ยังคงสภาพสมบูรณ์เนี่ยเรานำไปบริจาคเขาก็จะนำไปขายต่อนะคะ แล้วก็นำเงินส่วนที่ขายได้นี่ไป ช่วยในการกุศลนะคะ ตอนนี้ก็5 โมงเย็นนะคะเพื่อนๆ เกดก็เพิ่งจะเลิกงานมานะคะ เพิ่งจะถึงบ้านเมื่อตะกี้นี้นะคะ นี่คือสภาพบริเวณรอบบ้านนะคะ ก็มืดแล้วค่ะ เพราะว่า ครึ้มครึ้มนะคะ หิมะตกทั้งวันนะคะ ก็ แถวนี้ก็ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะคะ แถวบ้านเราดิมีไม่เยอะ แต่ว่าที่เกดไปทำงานอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ คือเยอะมากนะคะ ตกเยอะมาก ที่นี่ก็ประมาณนิ้วได้นะคะ แต่ที่นู่น ประมาณ3 นิ้ว 3 นิ้วกว่าเห็นจะได้นะคะ หนักมากค่ะที่นู่น นี่แหละค่ะ บริเวณรอบๆบ้าน นี่คือเช้าของวันที่ 11 นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เกดก็เตรียมตัวจะไปทำงานนะคะ ออกมาก็มาเจอสภาพนี้ค่ะ น้ำแข็งนะเพื่อนๆ น้ำแข็งอีกแล้วค่ะ ติด-3นะคะ ไม่ใช่ว่าติดลบหนักอะไรมากมายนะ แต่ก็น้ำแข็งนะคะ คือน้ำค้างแข็งค่ะ เต็มไปหมดเลย ขาวโพลนไปหมด ไม่ใช่หิมะนะ อันนี้มันเป็นน้ำค้างแข็งนะคะเพื่อนๆ ก็ครอบคลุมพื้นที่ไปหมดค่ะ โอ้เดี๋ยวจะไปทำงานแล้วรอให้น้ำแข็งละลายนิดหน่อยก่อนนะคะ ตอนนี้เกดสตาร์ทเครื่องไว้ แล้วก็เปิดเครื่องทำความร้อนให้น้ำแข็งละลายก่อนค่ะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเกดก็จะไปทำงานแล้วค่ะ สภาพในตอนเช้านะคะ นี่ ระยิบระยับนี่เป็นน้ำแข็งหมดนะเพื่อนๆระยิบระยับเนี่ย <laughs> ที่เห็นระยิบระยับนี่เป็นน้ำแข็งหมดนะคะ เช้ามืดค่ะยังไม่สว่างนะคะ ส่วนนี้คือภาพในเช้าของวันที่ 10 นะคะ หลังจากที่หิมะตกเมื่อวานนี้อย่างหนักนะคะ ก็นี่คือสภาพที่หลงเหลือนะคะ หิมะก็ยังคงหลงเหลือค่ะ นี่คือความหนาของหิมะก็น่าจะประมาณ 3 นิ้วนะคะเพื่อนๆ นู่นก็คือ อ่างเก็บน้ำนะคะ ที่เรามองเห็นอยู่นู่นคืออ่างเก็บน้ำค่ะ สภาพโดยทั่วไปก็ยังคงมีหิมะปกคลุมขาวโพลนอยู่นะคะเพื่อนๆ นี่คือภาพบรรยากาศ ในเช้าของวันที่ 11 ซึ่งเช้าวันนี้น้ำค้างแข็งลงติดลบ 3 องศา แต่ก็ยังคงมีสภาพหิมะหลงเหลือจากวันที่ 9 อยู่นะคะเพื่อนๆ แต่โดยทั่วไปที่เรามองเห็นขาวๆนี่คือน้ำค้างแข็งนะคะ บน พื้นผิวน้ำที่เพื่อนๆเห็นนั่นคือน้ำค้างแข็งทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนนี้เป็นบรรยากาศในยามเช้าของเมืองเฮมล็อกครีกนะคะ นี่คือบริเวณอ่างเก็บน้ำ จะเห็นได้ว่ามีบ้านผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณริมอ่างเก็บน้ำนี่เยอะนะคะเพื่อนๆ มองดูแล้วก็สวยงามมากค่ะ ถึงจะดูเหงาๆเศร้าๆ แต่ว่าก็สวยงามไปอีกแบบนะคะ ตามเมืองต่างๆในเขตชนบทนะคะ เท่าที่เกดไปสัมผัสมาเขาจะอยู่กันแบบอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ตามที่เกดเห็นนี่จะไม่มีขยะทิ้งเรี่ยราดนะคะ สำหรับคลิปนี้เกดก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าแฟนคลับทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆ ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวัน กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ